มันวัดตดกระทะดีค่ะค่ะมันเลิศตรงนี้นะคะมันมีพุ่งเราเห็นให้แบบพวกน้ำมันไหลลงไปเนาะคะ่ะสวัสดีค่ะแมวาสุไทัยอินเดียอินยูอเอสเอะนะคะเมนี่แมวาสุภาพมาเห็ดหมูกระทะค่ะอากาศแบบนี้เนาะคะ่ะเฮาก็มาเห็ดหมูกระทะกินนะคะ่ะหมอมุกกระทะนี้เนาะคะ่ะแมว่าพึงใดมากหมูว่านนะคะ าจาก a อ a z o n นะคะล่าข้า69เหรียญเองค่ะแต่ว่าขอบอกว่าเป็นของคนไทยแล้วค่ะเป็นแบรนด์สมาร์ทโฮมนะคะเป็นแมวคิดว่าใส่นี้กำลังพอหมอพอดีนะคะสำหรับแบบกินในครอบครัวหรือวกินปาร์ตี้ประมาณสามคนยังสีเนาะค่ะเดี๋ยวเ้ามาเริ่มกันเลยค่ะหมอนี้มันใส,ใส่ดีบนนอค่ะเดี๋ยวแมว่ามีหมูสามซันค่ะหเอาลงก่อนเสียง แต่ว่ามือนี่แม่ว่าเขาบอกว่าตัว่ามีมูมาก,กินน้ำนะคะรับร่องว่าแสบอิลีค่ะจริงๆแล้วจริงๆแล้วมาก,กินบานมูละค่ะบัได้กินบานจะฟองดอกเนื้อปล่อยกันมันเดือดมันเดือดมากเขาบอกว่าเดือดเร็ว,วอิลีค่ะมือกีนแม่ว่าพึ่งเปิดมือที่ละ เอาเอาาักลงเอารักลงมันหนีนะคะแมวะ่ว่าเอามาก,กินอยู่บ้านหมูนะคะแล้วก็พา,าลูกมาเล่นกับเพื่อนๆน้ำเนาะคะ่ะลูกๆก,กันเล่นกันไปนะคะแม่แม่กับพากันเมาอม้อนแล้วก็กินหมกูกระทะกันไปค่ะนี่

เห็นไหมตอนที่มากินซัมเมอร์อ่ะโอ้ยแซ่บหลายค่ะเริ่ดคุณได้บัตเรมี่ก็หาสื่อมาไว้ด้วยค่ะเมื่อสิล่ะชิมกับน้ำชิมแอน่ะอืม เลยอีนนี้ค่ะแซ่บอันนี้เป็นชาบูเนาะคะ่ะน,นี่เป็นชาบูออืนนอรสรสจะบอกว่าไม่ว่ามากไอ้ผักวอเตอร์เครีดจิบแซ่บๆไม่ทีนี่ลักจะกน่าจะมีแล้วไม่หวานเดี๋ยว ว่าก็เคยสเนะคะ่ะมันจะแบบออกหวานหวานเมื่อวานสิบวกกินกับน้ำพริกหรือว่าเห็ดใส่ชาบูเห็ดยังกระแซ่บเนาะคะ่ะเกิดในว่าขอแนะน้ำเลยล้วก็ราคาบ่บแพงน้ำ ว่านี้น่าจะดังอยู่นะแกอยูเมืองไทยอ่ะใช่ไหมเพราะเห็นหลายๆคนเขาก็ซื้อมานะทำกินกันอยู่นะใช่ไหมแม้ว่ามันเลอะตรงนี้นะคะมันไม่พอเราเห็นห้แบบน้ำมันไหลลงไปเนาะคะ่ะเนื้อซักเขาห้านี่ว่ามีน้ำมันถ่วมเนาะ,ะัะ้งเลยโอ้ยอิ่มหลายค่ะเบิ่งแนกินกับบอทันผู้ใดสนใจเนาะคะ่ะก็สั่งเลยเนาะคะ่ะจากแอมะซอนเนาะคะ่ะแม้ว่ากะ คอนเฟิร์มว่าดีเลิศเลยค่ะมอนี่ขนาดแบบกำลังพอดีด้วยนะคะเพื่อไหไรลองไปซื้อแล้วว่ามียี่หออื่นที่แบบดูใจก็นี่เนาะคะ่ะกับมาว่าซู่มแม่วา่าฟังน้ำนะคะมือนี่แม่ว่าเขาตตไปแล้วค่ะพอกันไม่คลิปนาค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย